สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงาน มีรุ่นนี้ติดรถไว้ก็ได้นะครับ ราคาไม่แรงวัสดุดีครับผม ชวนชมนะครับ Toyota Corolla altis รถปี สองพันสิบเอ็ด ออโต้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก เดิมโรงงานนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้คืออดีตแท็กซี่นะครับ เก็บกู้สภาพดูบำรุงไว้อย่างดีนะครับ เอามาให้เราได้ชม คันนี้ขายนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครชอบปีต้นๆ เป็นรถที่ดูแลง่ายไม่จุกจิก แล้วก็อะไหล่หาง่ายนะครับ คันนี้ทำไว้อย่างดีนะครับ สีสวยสีทำใหม่นะครับ เป็นสี สองเค เลย แล้วก็ติดฟิล์มใหม่นะครับ ทำระบบแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปเช็คไปตรวจสอบได้นะครับ รถอยู่แถวพระรามสองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบหรือเปล่ารุ่นนี้ทรงแบบนี้ออโต้นะครับ เป็นทรงที่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ไม่ตกยุคแน่นอน อย่างที่แจ้งนะครับ ในส่วนของ altis Taxi เนี่ยมีเยอะมาก มันจะขึ้นอยู่กับตอนที่เราไปคัดไปตรวจสอบสภาพนะครับ ถ้าเอาไปใช้ดูแลดีๆ รับรองใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน ฉะนั้นการตรวจสอบเช็คสภาพตอนที่เราไปเช็ครถนั้นจึงสำคัญ พาเพื่อนพาช่างที่มีความรู้ไปช่วยดูนะครับ ตอนนี้รอบนอกภายในเนี่ยเขาทำให้หมดแล้วนะครับ เหลือแค่เราต้องไปพิสูจน์ก็คือช่วงล่างกับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ก็ไปตรวจสอบให้เรียบร้อยว่ามันจะใช้งานได้สมบูรณ์หรือยาวนานขนาดไหนนะครับ แล้วก็ค่อยเตรียมเก็บเตรียมทำกันอีกทีนึง ตอนแรกนะครับ ต้องไปตรวจสอบเช็คสภาพให้เรียบร้อยเลย อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับการที่จะมีรถแท็กซี่ อัลติสปลดป้ายเอาไว้ใช้งานนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อะไหล่เยอะดูแลง่ายไม่จุกจิกแน่นอน ฉะนั้นเราจะต้องเช็ครถให้ดีที่สุดครับ และเอาไปใช้รับรองว่าคุณจะสบายใจอุ่นใจใช้งานยาวๆอึดทนถึกสมคำล่ำลือนะครับ ต้องบอกว่าหายากนะครับ สภาพนี้ราคานี้ทำไว้ให้พร้อมสับและที่เหลือก็แค่ไปเช็คไปตรวจสอบนะ ขอย้ำนะครับ นี่คือเกียร์ออโต้ หนึ่งจุดหก น้ำมันล้วน รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อดีตแท็กซี่นะครับ ปลดป้ายมาแล้วนะครับ ก็เอกสารพร้อมโอนนะครับ ไปทดลองขับเจรจาต่อรองพูดคุยกันดูเลยนะครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ พิจารณาได้เลย